อินฟลูเอนเซอร์บิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง โพสต์ประกาศข่าวดีหลังถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน ล่าสุดโชว์ใบทะเบียนสมรสมีสามีแล้วจ้า ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์และบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังของเมืองไทย สำหรับพรพันธ์ เรืองปัญญาธรรมหรือที่ใครหลายคนรู้จักกันในนาม เมอา เม โดยเจ้าตัวมักจะออกมาทำคอนเทนต์สร้างสรรค์ให้แฟนๆ ได้ชมกันอยู่ตลอดทางช่อง YouTube มาย อา ที่มีผู้ติดตามเหยียบ สอง ล้านคนแล้ว ข่าวดี อินฟลูชื่อดัง ประกาศแต่งงานแล้วด้านแฟนๆเฮสนั่น ไม่ได้คบเล่นๆใบหม่อนพาหวานใจแจ็คแฟนฉันเข้าบ้านไหว้คุณแม่แล้ว หลุดโฟกัสภาพล่าสุดอดีตนางเอกดังถูกแห่ถามท้องลูกคนที่สี่ เมอาจดทะเบียนสมรสแล้ว ก่อนหน้านี้สาวเมอาได้ออกมาประกาศข่าวดีที่ทำเอาแฟนๆถึงกับเฮลั่น โดยเจ้าตัวโพสต์เรื่องน่ายินดีผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าตนกำลังจะแต่งงานแล้วท่ามกลางแฟนๆที่แห่คอมเมนต์แสดงความยินดีและดีใจไปกับเจ้าตัวด้วย ล่าสุด วันที่ สิบสาม สิงหาคม หกหก เมอาทำเซอร์ไพรส์อีกหนด้วยการโพสต์ภาพโชว์ทะเบียนสมรส พร้อมระบุแคปชั่นว่า วันนี้มาอัปเดตเรื่องราวการแต่งงานกับแขกผู้มีเกียรติในนี้ทุกท่านนนตอนนี้หน่องเมกับพี่ แอดนิกดักกาวบี้จดทะเบียนสมรสกันแล้วนะคะไปร่วมชมบวกร่วมงานกันได้ในคลิปล่าสุดเลยครับ ซึ่งไก่มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเข้ามาส่งคำยินดีให้กับสาว เมอากันอย่างมากมาย ทางทีมข่าว Bright Today ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ